สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของฮั่งเส็ง VIP เช้าบ่ายนะคะ ประจำวันที่ 9 ตุลาคม 65 เนาะ สำหรับ VIP เช้าตัวเด่นก็คือ 7 กับ 1 ที่จริงมัน 8 กับ 1 3 กับ 7 แต่เรา 7 จับ 7 กับ 1 ให้เด้อ 70 71 73 74 75 7 8 7 9 หรือจะเอา 3 ก็ได้นะ 30 31 33 35 37 39 เด้อ ถ้า 8 ก็ 80 81 82 84 86 87 89 นะ 1 ก็ 10 11 13 15 17 18 19 นะคะ แต่เราจับ 7 กับ 1 ให้เด้อ 3 ตัวก็ 317 873 318 683 518 แล้วเพื่อนๆจะจับเอาใหม่ก็ได้เด้อ ถ้าจับคู่ก็ 3113 3883 3773 7887 นะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะ นี่ของวันที่ 8 ของเราก็เข้าบนเข้าล่างเด้อ จับคู่ซื้อเอานะ ต่อไป VIP บ่าย ตัวเด่น 9 กับ 6 3 กับ 2 ก็อย่าลืมเริ่มต้นที่ 0 ก่อนเด้อ 90 91 93 95 96 97 99 60 61 63 65 67 68 69 นะ 3 ตัวก็ 693 362 1 163 69 624 แล้วก็ 268 อย่าลืม 962 926 เด้อมันชอบมาตัวเดิม ของวันที่ 8 ของเราก็เข้าตรงเลยเด้อ เข้าบนเข้าล่างเหมือนกันเลย อย่าลืมจับคู่ซื้อเช้ากับบ่ายนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้โชคดีทุกคนนะ เฮงๆปังๆค่ะ โชคดีทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ